กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของ MOST NEWS นะครับหนึ่งในภารกิจที่ทีมงาน MOST NEWS ภาคภูมิใจก็คือ การที่ได้เก็บภาพบรรยากาศ เนื้อหาเรื่องราวต่างๆ ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2557 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 28 สิงหาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ มาฝากให้กับแฟนๆรายการทุกท่านได้ชม เราก็ได้มีการนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ได้ไปชมแล้วก็คงจะเห็นนะครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันนี้นั้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สามารถจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร อุตสาหกรรม การแพทย์ รวมไปถึงหลากหลายเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ พอมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปปัญหาต่างๆ ก็คลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความสนุกสนานกับบรรยากาศเรื่องราวที่น่าสนใจในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำปี 2557 กันต่อ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 อยู่นะครับ คุณผู้ชมครับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ในปีนี้นะฮะโอ้โห หน่วยงานในกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะต่างก็ขนความรู้นะครับ มาให้น้องๆกันอย่างมากมายเลยทีเดียว คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยนะฮะว่าน้องๆที่มากับโรงเรียนเป็นหมู่คณะนั้นนะครับ ก็น่ารักนะฮะต่อแถวกันมากมายกันเป็นระเบียบสวยงามมากเลย สนุกไปกับทุกกิจกรรมนะฮะสนุกไปกับทุกบูธที่ให้เข้าร่วมนะครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่ามีน้องๆบางคนนะครับที่นั่งจดนะฮะนั่งเลคเชอร์ไป นั่งทำการบ้าน โอ้โห ขยันกันจริงๆฮะไม่ใช่อะไรครับเพราะคุณครูโรงเรียนนั้นนะฮะเล็งเห็นความสำคัญนะครับว่าน้องๆนะฮะจะมาดูบูธอย่างเดียวนะไม่ได้นะฮะเพราะว่าอาจจะลืมครับก็เลยสั่งการบ้านในการต้องจดต้องจำนะฮะเพื่อให้มันขึ้นสมองท่องกันขึ้นใจโอ้โห ขยันแบบนี้ดีแล้วฮะอนาคตของชาติประเทศไทยของเราเจริญด้วยน้องๆพวกนี้แหละครับ
กับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2557 ยังมีอีกนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้ชม แล้วก็จะได้มีโอกาสนะครับมาชมด้วยตัวเองสำหรับท่านที่ไม่ได้ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าระหว่างวันที่ 12 กันยายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนะครับในปีนี้ทางอพวช ได้จัดไฮไลท์ของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติปี 2557 ซึ่งจัดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาโชว์กันที่อพวช คลอง 5 ที่จังหวัดปทุมธานี มีหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Dynamic Earth นะครับ เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้นะครับ ตั้งแต่ยุคน้ำแข็งจนมาถึงยุคนี้ที่เขาเรียกกันว่ายุคโลกร้อนเลยทีเดียว รวมไปถึง HI นะครับ มีนิทรรศการด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Dynamic Earth 4D ก็คือการเข้าไปชมโรงภาพยนตร์แบบ 4 มิติ จะสนุกสนานแค่ไหนอย่างไร เล่าให้ฟังแม้แต่กระทั่งท่านได้ดูไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับการที่คุณผู้ชมจะได้ไปชมด้วยตัวคุณผู้ชมเองนะครับ ก็เชิญชวนกันไปนะครับ 12 กันยาถึง 11 ธันวาคมนี้เท่านั้นที่อบวช คลอง 5 จังหวัดปทุมธานีครับ แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ ร่วมสนุกกันกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์ของทางรายการนะครับ กับภาพยนตร์ชื่อว่า The Maze Runner นะครับคำถามก็ถามว่าเขาวงกตนั้นเกิดขึ้นก่อนหรือหลังประวัติศาสตร์ของมนุษย์กี่ปี ท่านที่ทราบคำตอบนะฮะซึ่งหลายๆคนคงจะรอชมวันที่ 18 กันยายน ก็สามารถตอบมาได้ก่อนก็ได้ แล้วหลังจากนั้นไปชมและตอบมาอีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์ MN1 นะครับ ถ้าตอบว่าก่อน 5,000 ปี ถ้า MN2 ก็คือหลัง 5,000 ปี ส่ง SMS มาได้ที่ 4689110 นะครับ ครั้งละ 3 บาท ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสลุ้นมาก มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์ ได้รับบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบนะครับ มีผู้โชคดีอยู่ 2 ท่าน ก็ขอเชิญชวนส่งเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณทาง Major Cineplex นะครับที่สนับสนุนของรางวัลดีๆ แบบนี้ เราพักกันสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆ ที่คุณผู้ชมน่าติดตาม เราจะมาฝากกันต่อพักสักครู่เดียวครับ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน SMS ภาพยนตร์เรื่อง The Maze Runner เขาวงกตเกิดขึ้นก่อนหรือหลังประวัติศาสตร์ของมนุษย์กี่ปี MN1 ก่อน 5,000 ปี MN2 หลัง 5,000 ปี ส่งคำตอบผ่านทาง SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 2 ที่นั่งและบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล